ปิดไม่รับข้อความบน Facebook ถ้าไม่ใช่เพื่อนแชทกับเราไม่ได้ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดการรับส่งข้อความบน Facebook กัน ถ้าหากไม่ใช่เพื่อนกับเราเนี่ยจะไม่สามารถแชทคุยกับเราได้นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Messenger ค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ขีดสามขีดซ้ายมือ กดฟันเฟือง เลื่อนขึ้นค่ะทุกคน เลื่อนขึ้นนะคะ หาคำว่าความเป็นส่วนตัว แตะไปหนึ่งที่ จากนั้นกดไปที่การนำส่งข้อความ การนำส่งข้อความ ทีนี้เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งให้ท่านผู้ชมตั้งค่าเดียวกันกับน้ำในหน้านี้เลย ข้อแรกคนที่มีหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ ให้เราเลือกไม่รับคำขอ ข้อที่สอง เพื่อนของเพื่อนบน Facebook ไม่รับคำขอ ข้อที่สาม บัญชีที่คุณติดตาม หรือบัญชีที่เคยแชทกันบน Instagram ตัวนี้ตั้งค่าตามน้ำเลยนะคะ ก็คือแชทเฉยๆ ข้อที่สี่ ผู้ที่ติดตามคุณบน Instagram เลือกคำขอส่งข้อความและข้อที่ห้านะคะ คนอื่นๆบน Facebook ตัวนี้ให้เราเลือกไม่รับคำขอค่ะ ข้อที่หก คนอื่นๆบน Instagram ไม่รับคำขอเหมือนกันนะคะ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมตัวนี้มีทั้งหมดหก หกรายการนะ ให้เราตั้งค่า โอเค วิธีการตั้งค่าค่ะทุกคน อย่างเช่นเราจะตั้งค่าตัวเพื่อนของเพื่อนบน Facebook เนี่ย ก็ให้เรากดแตะเข้าไปหนึ่งที จากนั้นโดยปกติมันจะอยู่ที่หัวข้อคำว่าแชทใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ให้ท่านผู้ชมเลือกมาที่ไม่รับคำขอไม่รับคำขอ ตั้งค่าตามน้ำเลยนะคะทุกคน ตั้งตามหน้านี้เลยนะ หกรายการตั้งแบบเดียวกันเลย ทีนี้ค่ะทุกคน เราจะเอาเฟซอีกเฟซไปส่งข้อความมาหาเฟซนี้ หรือว่าไปส่องดูว่ามันเป็นยังไงไหม พอเราตั้งค่าตัวนี้ไปแล้ว โอเค ตัวนี้เป็นอีกเฟซนะคะ สังเกตนะ รูปโปรไฟล์จะไม่เหมือนกันค่ะทุกคน อันนี้รูปโปรไฟล์แบบนี้นะ ตัวนี้รูปโปรไฟล์แบบนี้นะคะ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปส่องเฟซเมื่อกี้ที่เราได้ตั้งค่าข้อความไป กดค้นหาไปหนึ่งที โอเคค่ะ ตอนนี้คำว่าส่งข้อความยังอยู่นะคะ คำว่าส่งข้อความยังอยู่ แต่ถ้าเรากดส่งข้อความไป หรือถ้าเราพิมพ์ไปเนี่ย มันจะไปไม่ถึงเฟซเฟซที่เราตั้งค่าไว้ เหมือนกับว่าเราพิมพ์ฝ่ายเดียวคุยฝ่ายเดียวแต่อีกคนเนี่ยไม่รับรู้เลยว่าเราส่งไป เพราะว่าเราได้ทำการปิดไม่รับข้อประมาณนี้นะคะทุกคน คุณไม่ได้เป็นเพื่อนกับจุดๆบน Facebook ซึ่งเมื่อสักครู่เราบอกว่าเพื่อนของเพื่อนบน Facebook เนี่ยก็ไม่รับคำขอนะคะ นี่ไม่ได้เป็นเพื่อนเลย นั่นแสดงว่าข้อความที่เรากดส่งส่งไปเนี่ยไปไม่ถึงเราแน่นอนค่ะท่านผู้ชม เห็นไหม จะขึ้นเลยว่าบัญชีนี้ไม่สามารถรับข้อความจากคุณได้ เนื่องจากบัญชีนี้ไม่อนุญาตให้ผู้ใดก็ตามส่งคำขอ เห็นไหมทุกคน ก็เหมือนกับเราพิมพ์ไปคนเดียวไปคนเดียวพิมพ์ยังไงก็ส่งไปไม่ถึงคนคนนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ใครที่ไม่เข้าใจในส่วนไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามได้ค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ